สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการระบบบัญชี GL ปิดบัญชีปิดสินค้าคงเหลือณวันที่ 31 มกราคม ปี 58 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ปลายงวดค่ะ จากนั้นเราไปที่โปรแกรม Smartbiz นะคะ ดูที่เมนูหลักค่ะ กดที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Workflow ด้านบน ลงเป็นบัญชีลงรายวันหรือ Voucher นะคะ เป็นสมุดรายวันทั่วไป GL ค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอบันทึกรายวันนะคะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นวันที่ 31/01 ปี 58 นะคะ ตรง Type เราจะมาเปลี่ยนใส่เป็นตัว C ค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนไหน ตรงนี้เราจะปิดถึงเดือน 1 ปี 58 นะคะ ตรงนี้เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ โปรแกรมจะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง เราจะเลือกเป็นปิดสินค้าคงเหลือไปงวดกรณี Periodic นะคะ กดที่ด้านบนสุดได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะกำลังคำนวณนะคะ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือเข้าบัญชีกำไรสุทธิค่ะตรงนี้ โปรแกรมก็จะรันมาให้นะคะ ตรงนี้จะมีชื่อบัญชี3รายชื่อบัญชีนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะคะ จำนวนเงินเดบิต 6,025 บาท และสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด อยู่ทางด้านเครดิต 4,575 บาท บัญชีต้นทุนขายเป็นปิดบัญชีสินค้าปลายงวด อยู่ทางด้านเครดิต 1,450 บาท ยอดรวมก็จะเป็น 6,025 บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าจะให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้เลยไหม เราตอบ yes นะคะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ เราก็จะได้เป็นรายการบันทึกรายวันนะคะของเลขที่ 58010005 วันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 รายละเอียดปิดบัญชีสินค้าคงเหลือไปงวดไปบัญชีต้นทุนขายค่ะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ เราจะมาที่เมนูหลักนะคะ ดูที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง จากนั้นให้กดแยกย่อยค่ะ ตัวบวกด้านซ้าย นะคะ เลือกที่รายงานสินค้าและ Price List นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเลือกที่รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือ E02 นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นเป็น รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ ตรงนี้ เราก็ดูที่ว่า เลือกดูยอดเฉพาะของสาขานะคะ สาขานี้คือสำนักงานใหญ่นะคะ ชื่อ ชนิดสินค้าเป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ รหัสของสินค้าที่เราเป็นสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยก็จะมีรหัสตั้งแต่ E01 ถึง E04 นะคะ พิมพ์ยอดคงคลังณวันที่ เดี๋ยวตรงนี้เราจะ ดูนะคะ พิมพ์ยอดคงคลังตรงนี้นะคะ ณ วันที่เราจะพิมพ์เป็นวันที่ 31/01/2558 นะคะ จากนั้นเราก็กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะให้สั่งพิมพ์ที่แสดงที่จอภาพนะคะ แล้วกดพิมพ์ค่ะ จะขึ้นเป็นเอกสารรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือณวันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 นะคะ ตัวนี้จะมี ลำดับสินค้าอยู่ 4 ลำดับนะคะ มีรหัสสินค้า E01 E02 E03 E04 กระดาษ A3 A4 B5 F14 มูลค่าทั้งหมดนะคะ คงคลังอยู่ที่ 107 รีม มูลค่า 6,025 บาทค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราก็กด F10 เพื่อออกนะคะ กด Cancel ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกรายการค้าปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆนะคะ ของ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ